ช่วงฉะกันให้แตก สนับสนุนโดยคาร่าพลัสผิวสวยใสภายในกระชับ ดับกลิ่นต้องคาร่าพลัสเอาละค่ะกลับมาแล้วนะคะในช่วงที่สองของเรานะคะ ฉะกันให้แตกค่ะช่วงนี้นะคะ เราต้องมาฉะกันให้แบบว่าถึงพริกถึงขิงกว่านี้อีกนะคะ เพราะว่าช่วงแรกนะคะ คุณผู้ชมอาจจะเห็นไปแล้วนะคะ กับลีลาอรรถรสของทั้งสี่ท่านนะคะโอ้โหวุ่นวายเหลือเกิน
ฉันฉันกำลังงงกับชื่อช่วงอะค่ะ
ทำไมคะ
ฉะกันให้แตก
ก็แล้วแต่คน
ไม่ไม่ไอ้นี่แตกไอ้ไม่ใช่ไอ้นี่แตกนะคะ
คุณแม่
อะไรคะ
ไม่แก้วแตกไม่ใช่ไม่ใช่น้ำแตกนะคะ
แก้ว อ๋อ อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะเป็นแบบว่าฉะกันให้แตกประเด็น
อ๋อ
เออแตกประเด็นแต่ดิฉันก็
อุ้ย
กำกวมไว้นะคะไม่
ค่ะ
อะไร
เป็นไรค่ะเดี๋ยวมีผู้ชายมาเก็บให้เออ
เออ
เออเออเออ
นะ อ่ะ
เออ
ช่วงนี้ช่วงนี้เดี๋ยวเรา
เอาสิ
ค่ะ
จะมาออกอรรถรสกันอีกนะคะเมื่อกี้เนี่ยมันกว้างอยู่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาสโคปกันให้แคบๆลง
ครับผม
ค่ะ
ยังไงยังไงคะ
นิดหนึ่งนะคะเมื่อกี้คุณบอกว่าอะไรบันเทิงคุณบอกว่าคุณอยู่ในบันเทิงนะคะ
ใช่เป็นความบันเทิงความบันเทิง
คุณท็อฟฟี่บอกว่าคุณแบบโอ้การกล้าแสดงออก
ค่ะ
มันต้องกล้าให้มันไอ้นั่นหน่อยถูกกาลเทศะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ส่วนคุณจ๊อบ
ครับ
คุณยังเว้งว้างอยู่นะคะ
ผมผมพูดในภาพรวม
ดิฉันยังไม่เห็นอ๋อเป็นภาพรวมนะคะ
ในภาพรวมในการโพสต์โซเชี
ดูหล่อเนาะ
โอ้คุณ
ดูหล่อ
ยลนั่นเอง
เขาเป็นผู้ชายคนเดียวนะคะดิฉันคีบไว้ที่นี่
ก็ไม่ต้องย้ำขนาดนี้
อ้าวแล้วฉันไม่ใช่ผู้ชายเหรอทำไมพูดอย่างนี้แล้วพิธีกรหลักนะ
ความจริงก็ <laughs>
ก็เป็นผู้ชายเหมือนกันเครื่องเพศฉันก็ยังมีอยู่นะเธอ
ดูน่ากลัว
นะคะแต่ว่าพี่อ้วนเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะย้ำในเรื่องของพวกวัฒนธรรมเนาะเออ
คืออย่างนี้ คือประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเป็นประเทศที่มีอ่า
ค่ะ
conventionality เกี่ยวกับเรื่องความงดงามในเรื่อง
แปลด้วยค่ะ คุณแม่แปลด้วยค่ะ ชาวบ้านดูบางทีแปลไม่ถูกค่ะ
เอ้ย
อีโง่ประเพณีและศิลปะวัฒนธรรม
ชาวบ้านเขาดูเนี่ยยายศรียายสาตามาตามีนั่งดูอยู่จะแปลภาษาคุณแม่ออกเหรอคะ
เออ
ตาสีตาสาแปลไม่ถูกแล้วมึงถูกไหม
ไม่ถูก
มันเป็นอย่างนี้ไล่
ก็เลยให้แปล
ค่ะ
ฟังคือประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประเทศที่มีศิลปะวัฒนธรรมและก็ประเพณีที่งดงามติดต่อกันมาตลอด
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยการที่ว่าเราจะเปลี่ยนไปให้มันทันโลกทั้งหมดเลยเนี่ยคือมันบางครั้งเนี่ยคือถ้าเกิดว่าอย่างอย่างเราเรายึดถือแบบเดิมๆอยู่ตลอดเวลาเนี่ยบางทีชีวิตเนี่ยมันอาจจะไม่ทันโลกแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราก้าวทันโลกหรือก้าวไวกว่าศิลปะวัฒนธรรมไทยอ่ะพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นขัดแย้งเพราะว่าเรายังอยู่ในประเทศไทยอยู่
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ เออใช่ไหม
มันก็จะอยู่ที่ความพอดี
เออ
ความเข้าใจความพอดีแล้วก็ความถูกต้อง
นั่นไง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออดูมีสาระนะ
ดูมีสาระแต่จริงๆแล้วทุกวันนี้ทำกันได้ไหมล่ะคะ
เออ
ได้
ก็ได้ไหม
เอา
ได้ฉันทำได้
อ่ะเห็นไหมพี่อ้วนทำได้อ่ะแพท
อ่ะ คุณแม่นะทำได
อ่ะแพ้ทแพ
อ่ะ
แต่ถามว่าคนหลายๆคนทำได้ไหมถ้าเป็นวัยรุ่นอย่างคุณลูกเนี่ยน้อยคนจะทำได้
ทเลยแพทเลย นั่นไง
อย่างคุณลูกเนี่ยมีความเป็นกุลสตรีสูงในเรื่องของมารยาท
ฮะ
และกาลเทศะ
ฮะ
แต่
จริงเหรอคะ
อ่ะ ฉันพูดจริงๆ
ฮะ
ในเรื่องของการเป็นเออเขาเรียกว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือนหรือเป็นลูกที่ดีมีความกตัญญูกตเวทีเนี่ยฉันมี
ค่ะ
เออ
เต็มเปี่ยมแต่การทำงานการแต่งตัวการเข้าสังคมบางครั้งเราต้อง
อืม
อืม
เกิดมีความทันสมัย
โอ้โห
โอ้ โห นี่มันมีสาระตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
แต่แต่จริงๆน้องแพทเขาเป็นแบบนี้จริงๆนะ
อ่ะจริงเหรอ
จริงๆคือการ
คืออยู่บ้าน
การดูแลคุณพ่อคุณแม่การพูดคุยกับลูกกับอะไรต่ออะไรเนี่ยดิฉันยอมรับเขานะว่าเขาเป็นคนมีหลักการในใช้ชีวิตพอควรนะ
ค่ะ จริงเหรอ
ดีค่ะ
จริง
เออ
มันเป็นแค่การพูด
เออ
มันเป็นแค่ภาพมายาดิฉันไม่ได้เห็นกับตาดิฉันก็ไม่เชื่อ
เออ
คุณผู้ชมก็อาจจะไม่เชื่อก็ได้
ดิฉันเห็น ดิฉันเห็นกระตา
ๆเออ
เห็นกับตาเหรอคะ
ดิฉันเห็นกระตาเห็น
ไฟโทรติดเมื่อไหร่ไฟโทรติดเมื่อไหร่
ไม่มีไม่มีไม่มีใครติดทั้งนั้นดิฉันจะพูด
คุณแม่เท่านั้นที่จะแย้งดิฉันได้
เขายังไม่ปิดไฟ ยังไงยังไง
ไม่
ดิฉันยอม
คะเห็น
ไม่ไม่
คุณแม่
คุณพิสาเห็นยังไงคะ
ไม่ไม่ ดิฉันเคยเห็น อีตา
เนี่ยเหรอคะ
อันนี้ไม่ควรพูดนะคะ
หยุด
อันนี้คุณไม่ควรพูดนะคะ
หยุดเดี๋ยวนี้หยุด
คุณเป็นเดี๋ยวนะคะคุณเป็นพิธีกรคุณต้องอยู่ตรงกลาง
กำลังสั่ง
อันนี้
เออ
สอนลูก
คุณไม่ควรนะคะ
อันไหนดิฉันเห็นดิฉันก็พูดไปตามที่เห็น
เออ
ไม่ได้ไม่ได้นะคะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่แต่พูดให้แต่พูดให้ให้ฟังจริงๆนะคะในเรื่องของ
แต่ว่าเขาแต่เขาน่ารัก เออ
Socialcam เนี่ย
ค่ะ
อะไรยังไง
จะบอกว่าเมื่อกี้เรายังอยู่ในประเด็นนี้นะ
ไม่ ไม่เธอเคยเล่นหรือเปล่า
อืม
ทำไมจะไม่เคยเล่นดิฉันร้องเพลงลง Socialcam ออกบ่อยเพราะดิฉันมีความสามารถในการร้องเพลง
เฮ้ยจริงเหรอ ไหนคุณร้อง
โชว์
ฉัน
เพลงสิ
หน่อยสิ
ก็ร้องต้องร้องด้วยเหรอคะ
คุณต้องร้องด้วย
ไม่จำเป็นค่ะสำหรับรายการนี้ฉันร้องใน Socialcam คุณไปตามดู Socialcam ได้
เอาเอาพิธีกรมาเปลี่ยน
เอาลองเพลงเพลง เพลงเธอกับเพลงฉันดูซิว่าคนคนทางบ้านจะชอบเพลงใคร
อ่าดูสิ
คุณแม่เริ่มก่อนเลยค่ะ
อ่ะ ถ้าลง Socialcam
กลัวจะรักไม่จริงเออกลัวจะรักไม่จริงเออกลัวจะ
เออ
เปลี่ยนไปรายการ
รักไม่จริง
The Voice กันไหมคะคุณขา
จริงไม่กลัวเธอจ้า
เออ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอ
เออ
battle โดยแพตตี้อะ
เออ อ่ะแพตเต้
ฉันเหรอ
ถ้าคุณลง
นี่ไง
Socialcam
ถ้าดิฉันลง Socialcam ดิฉันจะร้องเพลงนี้ค่ะถอยดีกว่า
อ่ะ
ไม่เอาดีกว่าเพราะฉันถอยคุณแม่ไง
เดี๋ยวนะหยุด
พอพูดถึง Socialcam ขึ้นมาเนี่ย
หยุดทั้งคู่ อ่ะคุณ
ผมนึกขึ้นได้นะครับว่ามีคลิปหนึ่งที่ผมเคยเห็น
คลิปอะไรคะ
อะไรคะ
นะครับ บางคนเนี่ยไปเต้น Harlem Shake กัน ผมก็ไม่รู้ว่าใครในช่อง
หยุดปิดไฟทั้งหมดฉันขอพูดฉันขอพูดมีคนบอกว่าวัฒนธรรม
ปิดแล้ว
ค่ะ
การสั่งสอน
ค่ะ
อ่ะ
นะคะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออประเพณี
พ่อแม่มีปัญหาวัฒนธรรมสติไม่ดี
ค่ะ
นี่
ฉันบอกเลย
ค่ะ
จะจะบอกใครนะ
ผมว่า ผมว่าพิธีกรที่นี่เนี่ยร้อนๆหนาวๆกันหลายคน
นี่แต่ดิฉันบอกเลยนะว่าจริงๆเนี่ยคำว่าฉันนะตอนนั้นฉันบอกเลยฉันไม่รู้จักไอ้คำว่า
ค่ะ
Socialcam
แน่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 
อ่า
พูดจริงๆไม่รู้จริงๆรู้แต่ว่าการถ่ายรูปแล้วก็ทำทำ <laughs> นะตอนนั้นมันคือการทำสนุก
ทำท่า ฮาเลมเชค
ครับ
นี่ไงถ้าเป็นเด็กเขาบอกว่า
ฮาเลมคือไม่มีหยาบคายค่ะ
เขาบอกว่าเป็นการรู้เท่าไม่ถึงการเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะคือ
ฮะ
Harlem Shake วันนั้นน่ะมันไม่ใช่แก้ผ้าโป๊เปื่อยแล้วไปทำท่า
อ๋อใช่ใช่
นี่คุณแม่ยอมรับ
แบบเหมือนพวกนี้
ใช่
ว่าเป็นคุณแม่เหรอคะ
ถูกค่ะฉันเอง
ไม่หนูจะบอกว่าไม่ได้อะไรหรอกคุณแม่เพราะว่าคุณแม่ทำเนี่ยเป็นน่ารักไม่ได้ออกแนวแบบว่าเลอะเทอะ
ค่ะ อ๋อ
หื่น
หรืออะไรใช่
ยกยอกันเองไงอยู่เนี่ยกันคุณผู้ชมก็บอกยกยอกันเองทำกันเองก็บอกว่าน่ารักไงคุณผู้ชมต้องด่าแบบนี้
เออ เออ
เออมันไม่ได้มีการโป๊
ไม่ใช่
พอคนอื่นทำมาด่า
เปลือย
ไม่ใช่เธอยังไม่เห็นนะสิอีดำ
เขา เห็นแล้วค่ะได้ดูแล้วค่ะ
จะไม่เห็นจะมีตรงไหนหยาบคายเลยเสื้อผ้าก็อยู่ครบเพียงแต่เต้นฮาเลมเชค
เออ
อย่างนี้แค่นั้นเองไม่เห็นเป็นไรเลยตรงไหนหรอ
แค่แค่ลงไปวิดพื้น
มันเป็นกระแส
เออ
แต่ถามว่าถ้าให้คนสวยๆอย่างฉันเนี่ยที่มีความสามารถอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ
อ่ะ
จะต้องไปแสดงความอุบาทด้วยการแก้ผ้าไปร้องเพลงไปฉันก็ไม่ทำเข้าใจไหมเพราะว่าเราต้องการจะให้มีความสามารถ
อ๋อ
Socialcam เนี่ยเป็นช่องทางในการเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการ
โชว์
กระจายโชว์
โชว์ความสามารถหรือกระจายสิ่งที่เรามีออกไปสมมุติว่าคุณมีความสามารถในการแต่งหน้าคุณก็ไปสอนเขาแต่งหน้าแต่ไม่จำเป็นต้องแก้ผ้าไปแต่งหน้าไป
อืม ใช่ เออ ก็มี
เขา
เออ
นะ
เรียกว่าเป็นเครื่องมือทางการสื่อสารชนิดหนึ่ง
เออ
ถูกเหมือนมีคนบางคนขายของในไอจงไอจีเฟซบุ๊กอะไรเนี่ย
ทำมาหากิน
ไม่ต้องบางคนหรอก
มันเป็นเรื่อง
ไม่ต้องบางคนหรอก
หล่อนก็ทำ
ก็พวกเราเนี่ยพวกเราเนี่ยแต่ถามว่าเป็นเรื่องปกติไหมเป็นเรื่องปกติเพราะ
ค่ะ
อืม
เราไม่ได้เอารูปอุบาทหรือทำให้สังคมเสื่อมเสีย
ใช่ไหม
แต่ถ้าคนที่ทำเนี่ยบอกเลยไม่ดี
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
จริงๆยังรู้สึกแอนตี้อยู่
จริง ใช่ไหมเอออ่ะ
อืม
ใช่
คุณจ๊อบบ้างอ่ะคุณจ๊
นะ
อ่ะอย่างเงียบค่ะอย่างเงียบค่ะ
อบบ้างอ่ะอ่ะอ่ะคุณจ๊อบบ้าง
ไม่ผมก็ยังมองมองในโลกของโซเชียลหรือว่าคือไม่ได้มองแค่ Socialcam นะครับ
เออ
ก็เป็นโลกอินเทอร์เน็ตทั่วไป
ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยอาจจะศึกษา
ไอโปรแกรมโหลดอะไรของคุณหรือเปล่า
โหลดฟรีนะ
ใช่ค่ะบิดบิด
อันนี้มันเป็นช่องทางการโหลด
ใช่ เอ วี
เอวีใช่ไหม
มิยาบิ
ไม่ใช่ อันนี้พูดถึงพูดถึงสาระบ้าง
อ่าอ่าอ่า
อ่ะอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเขาไปไม่ถูกเดี๋ยวเขาไปไม่ถูก
มันก็มี อย่างบางคนเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
ก็เข้าไปดูการสอนแต่งหน้า
อ่า
อ่า
ได้ถูกไหมครับอย่างผู้ชายเนี่ยก็จะมีข้อมูลดูแลรักษารถ
ได้ได้ อ๋อ YouTube YouTube
อ่า หรือบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นเช่นการเอาทรายมาทำเป็นศิลปะ
ใช่
อ๋อเอา
มา
หรือ
สายมาทำเป็น
วาดเป็นรูปต่าง
การ
ศิลปะ
คุณดูแค่นั้นจริงๆเหรอคะ
หรือ
ๆอะไรนะครับ
คุณไม่เลยเถิดไปดูตรงนู้นตรงนี้ไปมีอะไรแป๊บๆๆคุณไม่คลิกไปดูเหรอคะ
เออเอาถามความเป็นผู้ชาย
คือคือความเป็นผู้ชายเนี่ยในอดีตนะครับอ่าประมาณ
ไม่ไม่อดีตสิปัจจุบันนี้
ตอนนี้ไม่ไม่ทำแล้ว
เอาเหรอในอดีตทำอะไรมาคะ
ไม่ทำแล้ว ก็มีบ้างนะครับซุกซนไปดูเว็บโป๊บ้างอะไรอย่างนี้
เหรอ
ปัจจุบันนี้ไม่ดู
เออ
ไม่ดูครับ
อ๋อเหรอ
คือหมายถึงว่าเราเราอยากไม่เราอยากถามว่าผู้ชายเนี่ยคือเข้าไปศาสตร์ส่องส่องศาสตร์เนี่ยคือเข้าไปดูพวกนี้โดยเฉพาะเหรอ
จะเชื่อได้ยังไงคะ
คือตอนนั้นด้วยความอยากรู้อยากเห็นแล้วอย่างที่บอก
เออถูกต้อง
ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ผมบอกเนี่ย
ถูกต้อง
มาจากเพื่อน
อ่า
เออแล้วตอนนี้เพื่อนคุณดูอยู่ไหม
คือ คือคือคืออย่างนี้อะผมเล่าให้ฟังตอนเด็กๆผมเนี่ยจะเรียนก่อนเกณฑ์นะครับผมแล้วก็เพื่อนผมเนี่ยจะมีอายุมากกว่า
ค่ะ อ่า
ตอนเด็กๆเนี่ยช่วงประถมหรือว่าช่วง
คุณดู
มัธยมต้น
คุณดูหนังนั้นตั้งแต่ประถมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงหมายถึง
กลับบ้านไปคุยกันสองคนไหมคะสองคน
ความอยากรู้อยากเห็น
ไปคุยกันสองคนที่บ้านไหมคะ เหมือนคุยกันอยู่สองคน
ก็ไฟมันติดที่ผมอยู่ผมก็กำลังอธิบาย
ก็ดู ก็ดู
อ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เออนะแย้งสิ
ว่ามันเป็นยังไงนะความอยากรู้อยากเห็นของวัยรุ่นมันเป็นยังไงก็คือเพื่อนชักชวนหรือว่าเพื่อน
อืม
อ่ะ
บอกอย่างเพื่อนมีอะไรก่อนผมอย่างเงี้ย
อ่ะ
หืม
มีอะไรก็คือแบบ ขนรักแร้ขึ้นก่อน
อ่ะคนรักแร้ขึ้นก่อน
ผมก็ยังไม่ขึ้นเพราะว่าอายุน้อยกว่า
อ่
อ่า
ผมก็อยากรู้อยากลองทำไมของเราไม่ขึ้นเราเราเราผิดหรือเปล่า
า อ่
อ่า
ก็ไปขโมย
า
ขโมยขนรักแร้เพื่อนมา
ที่โกน ที่โกนหนวดของพ่อ
เออ
อ๋อ
มาโกนเพื่อให้มันขึ้นไวๆอะไร
เอ
อ๋
ประมาณนี้นี่คือความอยากรู้อยากลองแล้ว
อ
อ
ก็สังคมเพื่อนเนี่ยผมว่ามีอิทธิพลต่อเรามาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อืม
มากครับ
พี่อ้วนคะ
ค่ะ
ตอนประถมนี่พี่อ้วนพี่อ้วนเคยจะเอา อะไรมาโกนให้ขึ้นก่อนเพื่อนไหมคะ
ดิฉันมีแต่ถอนออกค่ะดิฉันเป็นผู้หญิง ดิฉันน่ะเป็นผู้หญิงที่ชีวิตเนี้ยขาดแหนบไม่ได้ ตั้งแต่อายุสิบสองจนกระทั่งปัจจุบันนี้ชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้จริงๆแหนบจ๋า
เออ <laughs>
ชอบจังเลยอ่ะอาจจะอยากฟังนางบ้าง
เออ
เอออยากเอออยากฟังนาง
เห็นนางคันอยู่นะแล้วเอาคุณปิดปิด
อะไรฉันคันอะไรคะ
ทำหน้าที่เลยค่ะ
อ่ะอ่ะทำหน้าที่ค่ะคุณดิฉันก็ฟังเฮ้ย
ไฟอยู่ทางนี้นะคะ
อะไรคะ
ทำจบแล้วเหรอ
จบแล้วค่ะพอเถอะค่ะ
ไม่ใช่ดิฉันชอบชอบฟังผู้ชาย
ผมว่าเปลี่ยนพิธีกรเลยครับ
ดิฉัน
เออ
คนคนกดไฟเป็นแพตตี้แล้วเนี่ย
เอ่อกดมั่วซั่วนะคะคุณสาขาอันนี้จะให้ดิฉันพูดใช่ไหมคะกำลังเรากำลังอยู่ใน
อ่ะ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  อ่ะพูด
Socialcam ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อืม
ยังไม่ได้ออกนอกเรื่องใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
จริงๆแล้วเรื่องแบบนี้ดิฉันว่ามันสองแง่สองง่ามถ้ากำลังจะบอกว่า
อืม
Socialcam หรือว่าที่เล่นกันหรือว่าที่เป็นจะเป็น Facebook Instagram ต่างๆ
เออ YouTube
สองมุมคือมุมแรก
ค่ะ
มันเป็นสื่อสาธารณะหรือเปล่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะหรือเปล่าหรืออีกสื่อหนึ่งบางคนโพสต์บอกว่าก็มันเฟซกูกูจะโพสต์อย่างเงี้ยใครจะทำไมล่ะไม่อยากจะเป็นเพื่อนไม่อยากดูไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกับกูสิ
อ๋อ ก็ออกไป เ
บาง
อ๋อ
ออ
คนมีด่ากันในนี้
มีมีมี
ใช
มีแบบใน่นี้ใช่ไหมเรากำลัง
ค่ะ
ใช่
มองสองมุมถ้าเกิดเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเป็นพื้นที่ส่วนตัวจะโพสต์อะไรใครก็ว่าอะไรไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดมองในแง่ของมุมสื่อสาธารณะแล้วก็ไม่ควรมั้ยในที่สาธารณะ
เออ
ไม่ควร
อย่างอย่างน้อยมันก็คือที่สาธารณะที่ทุกคนมาเห็นนะ
เดี๋ยวก่อนนะคะพวกคุณอาจจะไม่เข้าใจดิฉัน
เออ
ค่ะ
ค่ะ
สั่งสอนพวกคุณนิดหนึ่งเพราะว่าพวกคุณเนี่ยคือถึงแม้ว่าดิฉันจะเป็นคนเชยนะคะแต่บอกเลยนะคะว่าไอ้ความรู้เรื่องกฎหมายดิฉันค่อนข้างเยอะนะ
ค่ะ นั่นไง
ค่ะ
คือณตอนนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าอ่าโลก Socialcam เนี่ยมันเป็นโลกของคนที่มีความสามารถแต่ไม่มีเวทีที่จะโชว์
อืม
อ่ะ
อ๋อ
หมายความว่ามีคือคือ
มันมีของ
ตามสื่อมีของแต่ไม่มีที่ขายเพราะฉะนั้นเนี่ยการขายของการมีการมีดีมีความสามารถเนี่ย
อ่านั่นไง ค่ะ
คือบางคนเนี่ยได้ไปออกทีวีได้ไปออกรายการนู้นรายการนี้แต่ว่าบางคนไม่มีไม่มีเวทีเวทีที่จะไปโชว์ทั้งทั้งที่หลายๆคนเก่งกว่าไอ้พวกที่ไปโชว์ตามรายการต่างๆฟรีทีวีอีก
อืม อันนี้เห็นด้วยไหม
โอ้อัน
อ่ะเห็น
อันนี้
ทีนี้
นี้เห็นด้วย
ด้วย
เห็นด้วยไหม
อ่ะปรบ
แล้ว
อ่าเห็น
มือ
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้โลก
ด้วยเห็นด้วย
Socialcam ก็มันก็คือเวทีเวทีหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ที่คนที่ว่ามีของมีความสามารถเอามาโชว์กัน
อ่ะ
โดยไม่เสียสตางค์
โดยไม่เสียสตางค์แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมันเกี่ยวกับเรื่องการมีสัมมาอาชีพในนี้ได้ด้วยนะ
เออ อ่ะใช่ใช่
ค่ะ
อ่าใช่เหมือนพี่ว่าเคยไปโพสต์อ่า
ใช่ ค่ะ เป็นอะไรคะ
กล่องโฟม
อ๋อกล่องโฟม
อันตรายของกล่องโฟมอันนี้
นี่ไง
ทำผมทำ
เคยไปโพสต์ใน
นี่ไง
ผม
Socialcam แล้วก็
ดูเป็นสาระ
ทำผม
เออทำผมด้วย
เป็นดิฉันเป็นคนมีสาระตลอด
ค่ะ
อ่านะคะดิฉันไม่ใช่กระเทยบ้าๆบอๆเหมือนอีเหมือนอีเสื้อดำแดงไว้ว่าตัวเองไว้
ค่ะแต่ตั้งแต่ลง
อ่ะแล้วพอเสร็จ
พวกเดียวกันแหละค่ะ
อ่ะดิฉันก็ไปทำเกล้าผมจับลอนซึ่งซึ่งการเกล้าผมจับลอนแบบสมัยโบราณไม่มีแล้วเนี่ย
อุ้ยเขาเขาจับเก่งมาก
ก็เคยก็เคยเอาพวกุเนี้ยไปลงเหมือนกัน
ส ด
อ่ะ
แล้วคน
เอ
เหมือนกันเหมือนกัน
ชอบไหม
อ
ดิฉันกำลังมองว่าสื่อตรงนี้มันคือสื่อทางการตลาดที่ทุกคนสามารถมาใช้ประโยชน์ตรงนี้
คนชอบเยอะไหม
ๆ
ได้
ใช
แต่ขอโทษ
อ่า
่
นะคะขอแย้งอีกนิดหนึ่งขอขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นะตอนนี้มีกฎหมายนะคะมี
ว่า
ว่า
กฎหมายเทคโนโลยีก็คือใครที่ว่าทำอุบาทชาติชั่วลงไปใน Socialcam หรือในอินเทอร์เน็ตต่างๆเขา
อืม อ่ะ
ค่ะ
สามารถจับติดคุกได้เลยนะคะทุกคนอาจจะยังไม่รู้
นั่นไง
อ๋ออันนี้เรื่อง
นั่นไง
เอ
จริงมีค่ะมีใช่
เออเออเออ
อ
ใช่ใช่เป็นเรื่องเป็นราวนะคะกฎหมายคุ้มครองทางเยอะทางด้านของการสื่อสาร
มีแล้วมีแล้ว ค่ะ ใช
แล้วแล้วถ้าเกิดว่าเป็นพิธีกรนะนั่งโชว์นมเกินสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอาจจะโดนจับก็ได้ข้อหาอนาจาร
่ ค่ะ โอ้ย
คุณลูกคุณแม่ค่ะคุณลูกคุณลูกไม่ได้โชว์แต่พอดีว่าเออ
รอดรอด
เสื้อมันโลน
อาจจะโดน ใช่อาจจะโดนข้อหาว่าแบบว่าผ้าไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
คือมัน
จริงๆแล้วเนี่ย
นะคะ
ใหญ่
การมีสื่อเครื่องมือตรงนี้เป็นสื่อที่ทุกคนสามารถใช้ได้ฟรี
เออ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีประโยชน์
เออ
ธุรกิจก็มาทำตรงนี้ได้เป็นอาจารย์ก็มาสอนหนังสือในนี้ได้
เออ
โพสต์แต่ละเรื่องที่มันมีประโยชน์ดิฉันว่าจริงดิฉันว่าอย่างอย่างอย่างคุณแม่เนี่ยเออโพสต์ในเรื่องของก้าวผมอย่างเงี้ยถูกต้องเพราะบางทีช่างก้าวรุ่นคุณแม่ตายไปหมดแล้วอ่ะ
คุณแม่พูด นะโอเคเนาะ โอ้
เหรอคะ
ยังไง
หรือฟื้นไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
กูตายพูดเหมือนกูแก่มากเลยอีบ้า
ยังมีแอบเหน็บด้วย
อย่างดิฉันเนี่ยโพสต์อย่างดิฉันเนี่ยหาภาพมาประกอบแล้วโพสต์อะไรพวกเพลงลูกทุ่งเก่าๆบางคนอาจจะนึกไม่ออกฉันก็มีสาระนะคะคุณแม่ไม่ใช่กระเทยไร้สาระไปวันๆนะคะคุณแม่ขา
เออ เออนะคะแล้วคุณสองคนคนนี้เขาเป็นแบบว่ารุ่นดึกละ
เออ
ไม่ไม่ผมผมสงสัยนิดนึง
คุณอ่ะ
ใช่ใช่ฉันรุ่น
ว่า
คุณ
เดียวกันกับอีอีอีนางนี่ดำแดงเหมือนกันเห็นไหมเออ
เออ นะคะแต่คุณสองคนเนี้ยคุณสองคนเนี้ยคุณมีลุคที่มันเป็นทันสมัย
อืม
อยู่ในปัจจุบันเนี้ยได้ยังไง
ไม่ผมกำลังสงสัยสงสัยว่าการโพสต์ Socialcam เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยตั้ง private ได้ถูกไหมครับ
อ่ะ
หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการโพสต์ Socialcam เนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนตัว
ค่ะ
ค่ะ
แต่สมมุติว่าผมเนี่ยเป็นเพื่อนกับเขาแล้ว follow กันอยู่
อ่ะ ค่ะ
มีเพื่อนโพสต์ในการกระทำแบบนี้เช่นโพสต์แบบโป๊ะๆ
อ่าฮะ
ค่ะ
อืม
เห็นปทุมฐานหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก๊อปมา
อ่ะ
ก๊อปมาเพื่อเพื่อจะดูเอง
เป็นแชร์
ดูเพื่อนตัวเอง
เอากอบได้ด้วยเหรอ
แต่ อาจจะหลุดออกไปในทางอื่น
อ่าแล้วไง
อย่างนี้ถือว่าผมผิดไหมหรือว่าคนโพสต์ผิด
อย่าแหวก
บอกเลย
เออแล้วอย่างนี้
อย่า
ว่า
ผิดไหม
โนดโนด
บอก
โนด
อ่ะอันนี้คือ
โนด
จะแหวกทำไม
อันนี้จับจับ
แหวกเพื่อ
ไม่คืออย่างนี้ค่ะ
จับได้ไหมคะแบบนี้จับได้ไหมคะ
คือคืออย่างเงี้ยสามารถตำรวจจับได้เลยนะถือว่าจงใจอนาจาร
เออ
อ่ะแล้วทำทำไมคะ
นี่ไม่ไม่นี่ตกลงว่าจะเป็นจะเป็นเพชรหรือจะเป็นทอง
คือคือเป็นตัวอย่างให้ทำว่าอย่างนี้ทำไม่ดี
อ๋อ
เออ
เออ
รู้สึกคุณแม่จงใจอ่ะ
เออ
ก็นี่ไงคือทำบอกอย่างนี้อย่าทำนะคะเพราะว่าการเอานมออกมานอกสื่อพวกเนี้ย
อ่ะ
คุณแม่คะ
มันเป็นการอนาจารแบบว่าจับได้
คุณโอ้ย คุณลูกไม่ไม่เห็นต้องหนีบเลยคุณลูกคุณลูกก็ไม่เห็นต้องหนีบนี่คะ
เออ
นี่ไง
<laughs> นี่ไง
นี่ไง
เดี๋ยวก็ดิฉันไม่ได้ทำนี่ครับมันเป็นของจริง
นี่ไง
อันนี้ของจริงค่ะคุณแม่
เออ
ค
เออ
ของจริงอ่ะถ้ากล้องจะซูมขนาดนี้ก็
่ะ
จะไปด่ากล้องก็ไม่ได้ก็ใส่มาทำให้เขาซูมล่ะ
เออนะเอาคุณจ๊อบต่อคุณจ๊อบต่อคุณจ๊อบต่อเอา
ใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
ไงต่อ
ไม่คือมีใครตอบผมได้ในเรื่องนี้บ้างผมกำลังอยากจะถาม
อ่ะเขาบอกเขาบอกอ่ะนี่ถามพี่อ้วนสิ
อะไรนะฉันลืมฟังฉันมัวแต่โชว์นม
ถามพี่อ้วนสิว่าถ้ามันหลุดออกไปโดยที่
อ่ะคืออย่างนี้ผมสมมุติว่าเราตั้ง private กันอยู่นะครับผมแล้วเรา follow กัน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยพี่อ้วนไปโพสต์แบบเมื่อกี้
อืม
อ่ะ
แล้วผมเนี่ยนำนำคลิปของพี่อ้วนเนี่ยมาเผยแพร่
อ่ะ
อ๋อผิดค่ะ
โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่
ผิด
ผิด
โดนจับ
ค่ะ
ผิดที่คุณเลยอะค่ะ
ค่ะ
โดนค่ะ
โดนจับค่ะ
เออ
คุณเป็นคนผู้เผยแพร่
เพราะว่าล่าสุดฉันฟังข่าวโดน
โดนโดน
อ่ะแล้วแล้วคนโพสต์คนแรกไม่โดนเหรอครับ
เออ
โดนหมดค่ะ
เขาคือไม่คือถ้าเกิดว่าเราโพสต์กัน
โดนหมดปะ
private นะไม่โดนแต่คนเอาไปเผยแพร่น่ะโดน
อ๋อ
ใช่
โดน
คนที่เป็น
โดน
เพราะอีคนที่เอา
ก๊อปปี้
ทุกต่อ
ไปเผยแพร่รู้อยู่ว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีเอาไปเผยแพร่ทำไมคะ
เออ
อ่ะแล้วถ้ามันไม่ได้เผยแพร่ล่ะครับสมมติว่ามันอยู่ในโทรศัพท์ของผม
เออ
เออ
อย่างนี้ไม่เป็นไร
แล้วโทรศัพท์ผมหายอ่ะ
อย่างนี้ไม่เป็นไร
ไม่
อัน
ไม่
ได้ตั้งใจไง
นี้ไม่ผิด
อ่ะอย่างนี้ไม่ผิดไงเขาก็ต้องมีการสืบเสาะไงว่ามันหลุดมา
ไม่ผิด
อืม
จากตรงไหนไงคะคุณขา
เออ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 
ใช่ใช่
กินข้าวค่ะกินข้าวนะคะ
ไม่ใช่กินหญ้านะคะ
ใช่
พี่ทอฟฟี่ครับถ้าโทรศัพท์มันหายเนี่ย
ค่ะ
คุณจะไปสืบเสาะจากไหนว่ามันมาจาก
เออ
ไม่หมายความว่าถ้าเกิดว่าโทรศัพท์หาย
ไหน
เออ
ถ้าโทรศัพท์หายเสร็จปุ๊บเนี่ยมีคนเก็บโทรศัพท์ได้แล้วก็เอารูปจ็อบเนี่ยกำลังแบบชอลิ้วเฮียงถล่มวังค้างคาวไปเผยแพร่สมมุตินะ
อ่า
ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยเราไม่ผิด
เออ
แต่ว่าคนที่เอาไปเผยแพร่น่ะผิด
อ๋อเราไม่ผิด
แต่จ๊อบกำลังจะถามว่าเขา
อ่า
แต่จ๊อบ
จะสืบได้ยังไง
สืบได้สิเขามีโอ้โหใครเป็นคนเอาไปปล่อยเอาไปอะไรต่ออะไรเนี่ยใคร
ใช่ไหม เออมาจากตรงเว็บไหนอะไรยัง
เออ
มันจะ
ไง
เออเออเออ
มีหมดแต่ว่าจ๊อบเนี่ยจะผิดอ่าในในฐานะจำเลยของสังคมว่ามึงป่วยเหรอมึงมาชอลิ้วเฮียงถล่มวังค้างคาวอยู่ในถ่ายไว้ดูอะไรเงี้ย
ถ่ายไว้
แต่ถ้า
เออถ่าย
เพื่อ
ถ่ายแต่ถ้าถามว่าผิดตามกฎหมายไหมไม่ผิดเพราะว่า
ไปดู
ไม่ผิด
มันคือสรีระของเรา
ไม่แต่
จือ
ชอของเราไม่
ผิดทาง
ใช
เกี่ยว
ไม่แต่ผิด
่
เออ
ทางสังคมมันนี่นั่นกว่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คืออย่างนี้คืออย่างนี้ผม
ใช่มันผิดทางสังคม
ผมอยากจะโยงเข้ากับประเด็นของเอ่อแน่นอกที่มีคนมาโพสต์เป็นคลิปแน่นอก
เออ เออเออ
อ่า
สมมุติว่าเขาโพสต์ในอินอ่าในอ่าอะไรนะ Socialcam ของตัวเอง
เออเออที่เต้น ใน Socialcam เขา
ค่ะ
โดยที่ตั้ง private ไว้
เออ
แต่คลิปมันดันหลุดไปเองอะ
เออเขาไม่ได้ชะไม่
แต่นะ
อย่างนี้อย่างนี้คนอื่นจะ
ได้โชว์
แต่
มาด่าเขาไม่ได้ถูกปะล่ะ
แต่เดี๋ยวค่ะแต่แต่
เอา
แต่ดิฉันคิดว่านะ
ค่ะ
ถ้าคุณต้องการจะเก็บไว้ดูส่วนตัวคุณไม่ต้องโพสต์ไม่ว่าจะ private หรือไม่
อ๋อถูก
private คุณจะโพสต์เพื่อ
คุณก็ถ่ายเป็นวิดีโอเลยใช่ไหม
ก็ถ่ายเก็บไว้ในนี้ฉันก็มีแต่เป็นหมวกของฉันอะ
อ๋อ
เออ
ฉันก็ไม่เห็น
มีมีอะไรคะ <laughs> ขอที่ฉันดูหน่อย
ก็มีรูปส่วนตัวที่ฉันไม่อยากให้ใครเห็นไปอยู่กับใครที่ไหนเมื่อไหร่ฉันก็ไม่โพสต์ไงก็ไม่มีใครรู้จะ
เออ
private ไม่ private เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
เออ
นี้มันมี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวอะไรอะไร
อะไรคะอะไร
เดี๋ยวก่อน
อะไรกัน
คุณแม่ดีๆค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณโทรศัพท์คุณหายไปนะถึงเวลานั้นคุณจะมานั่งน้ำตาตกนะคะ เหมือนกับตอนนี้ที่โทรศัพท์ฉันหายไปแล้วฉันฉันเพิ่งซื้อเครื่องใหม่
เออ
แล้วคุณน้ำตาตกไหม
ฉันไม่น้ำตาตกเพราะว่าฉันเซ
น้ำตาตกสิคะเพราะว่ากำลังชอลิ้วเฮีย กำลังเป็นที่โจทย์จันว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้ถล่มวังค้างคาวอยู
ไม่
่
เออ
ฉันน่ะไม่ถ่ายตัวฉันเองอยู่แล้วฉันชอบแอบถ่ายคนอื่นไว้ถ้าเกิดมันมีภาพหลุดออกมามันเป็นคนอื่นหมดไง
อ๋อ
ก็
เออ
นั่นไงเออนะคะ
นี่ไง เก๋ตรงนี้
มันเป็นคนอื่นหมดไง
แต่บอกเลยนะว่าจะถ่ายตัวเองหรือว่าถ่ายคนอื่นน่ะป่วยทั้งหมด
มันเก๋ตรง
เออนะ
หืม
ป่วยทั้งหมดรับยาช่องแปดเลยค่ะ
เอารับมาก่อนใช่ไหมคะคุณแม่ขา
ไม่เคย
ตอนนี้รักษาหายแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เคยไม่เคยทำอะไรที่จะต้องไปรับยาไม่เคยถ่ายแบบกำลังชงกำลังชอกำลังอะไรไม่เคย
เออ
คุณแม่ไม่เคย
ค่ะ
เอ๊ะแล้วที่ไปแก้ผ้ากันแถวทะเลสาบเดดซีเนี่ยไม่เคยเหรอ
ถ่ายตอน
ไม่ไม่ใช่ค่ะอันนั้นไม่ได้เป็นการอันนั้นไม่ได้เป็นการอ่าป่วยหรืออะไรใดทั้งสิ้น
คะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนั้นน่ะคือคืออยากจะให้คนไทยที่ไม่เคยไปเดดซีพิสูจน์ให้รู้ว่าเดดซีเนี่ยมันเป็นทะเลที่ไม่จม
อื ม อ๋
นอนลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
อ
ดิฉันบอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีรูปเด็ดกว่านั้นอีกเพราะดิฉันนอนหงายอยู่
แต่ดิฉันไม่โพสต์
ดิฉันโพสต์
รับยาที่ช่องแปดเลยค่ะ
ดิฉันโพสต์แล้วค่ะตำรวจจับค่ะอนาจาร
รับยาที่ช่องแปดเลยค่ะคุณแม่
เชิญค่ะ
รับมาแล้ว
รับพร้อมกันทั้งหมดค่ะ
โอ้นะคะ
โอ้ยเหนื่อยจังเลย
โอ้ยนี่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 ช่วงฉากกันให้แตกนี่ดิฉันก็ไม่รู้ว่าอะไรมันแตกนะ
อืม
ค่ะ
เออไปไปมาๆนี่จากอะไรนะ Socialcam ใช่ไหมจากสังคมออนไลน์นะคะมาถึงกฎหมาย
อืม ค่ะ อืม
อะมาถึงครอบครัว
มัน
อ่ะมันได้หมด
นะ
ครอบคลุมมัน
เออ
มัน
ครอบคลุม
มันครอบจริงๆ
ครอบคลุม
ค่ะ
มันครอบคลุมหมดเลยนะ
จริงๆลองสังเกตดูนะว่าอ่าถ้าเกิดว่าเราดูรายการ Pa Cha Da เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีเรื่องกฎหมายเรื่องสังคมเรื่องการเจ็บป่วยทางด้านจิตใจหรือเปล่าหรือ
เออเออ
ค่ะ
วัฒนธรรมหรือเปล่าแล้วก็มันมันก็จะมีความเป็นวัยรุ่นความเป็นสมัยใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องหมดเลยเพราะฉะนั้นลองดูแล้วก็เอาประโยชน์ในการที่พวกเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
Pa Cha Da กันจนแบบว่าแตกเนี่ย เอาไปใช้ให้มันเป็นประโยชน์แล้วก็เหมาะกับครอบครัวใครๆนะคะ
เออ ดีดี
อืม
เออ
นะคะคุณจ๊อบคะคุณมีอะไรจะพูดไหมคะอ่ะให้คุณพูดอีกนิดนึง
อ่ะผมอยากพูดถึง นักศึกษาหรือว่าเยาวชนมากกว่า
คุณอยากพูดถึงนักศึกษา
ครับผม
สร้างภาพเก่งๆ
นะคะ
โอ้
ไม่
นะหลานชาย
โอ้โอ้คุณ
ไม่ใช่
เนี่ย
แม่รู้ไหมคุณลูกเหนื่อยมาก
เหนื่อยกับการสร้างภาพ
คือผม
เหนื่อยเวียนหัว
ของหลานชายมาก
นี่
ผมเคยอยู่ในยุคนั้น
มาก
นี่พี่อ้วนคะ
แล้วอาจจะหลงผิดเคยเกือบจะหลงผิดไง
พี่อ้วนคะดิฉันให้โอกาสเขาเนี่ยสามรอบแล้วนะคะ
สร้างภาพเนี่ยนะ
เออ ไม่ใช่สร้างภาพค่ะ คือให้เขาหลุดจากภาพนี้ทันที
งั้นย้ายไปที่คนอื่นก่อนเลยครับ
สาม สามรอบแล้วค่ะ เอาคุณนั่นแหละค่ะ เอามา
อ่ะสรุปจะให้ผมพูดต่อเรื่องเดิม
ต่อ อ่ะนักศึกษานักศึกษาคุณอ่ะ
อ่ะพูดเลยพูดเลย
ก็ก็ด้วยทุกวันนี้นะก็คือแบบเวลาจะโพสต์คลิปอะไรเงี้ยมันง่ายนะครับผมก็อยากจะให้โพสต์ในสิ่งที่ดีโชว์ความสามารถหรือโชว์ของที่ตัวเองมีดีกว่า
อ่ะ ค่ะ ค่ะ เออ ของ
โชว์อะไร
นั่นไง
ที่ตัวเองมี
โชว์ของ
โชว์ของที่ตัวเองมีก็คือ
โชว์ความสามารถที่ตัวเอง
ความสามารถเช่น
อ๋
เออ
บางคนเนี่ยมีกึ่นในเรื่องคิดเลขเร็ว
อ เนาะ
อ่าบางคนเนี่ยจำเก่ง
คุณมีความสามารถอะไรไหมถ้าถ้าเกิดว่าคุณมี Socialcam อยู่ในมือแล้วคุณอยากจะโพสต์
ผมเคยเป็นนักกีฬาของสโมสรตำรวจครับผมเป็นนักปิงปอง
นี่ไง
ผมเรียนจบตรีเรียนจบโทเพราะว่าทุนนักกีฬา
จริงจังไปหมด จริงจังปวดหัวไปหมด
เออนะ
ประมาณนี้
หลานพี่อ้วนเป็นอย่างนี้เหรอคะ ปกติแล้ว
จริงจังขึ้นมา
เดี๋ยวโอ้ยหลานนี่นี่นี่จบโทปริญญาโทนี่ก็โทเหมือนกันนะคะ
ครับ
โทรอะไรคะ
โทษอะไรคะ
ปริญญาโทมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาการตลาดค่ะ
โทรอะไร นี
เก๋มาก
เก๋
ปริญญา
อ่ะ
มา
โทนะคะ
เออนะคะ
ไม่ใช่กระเทยบ้าๆบอๆนะคะ
เอาอีกแล้ว
เออ
กำลังทำ
การตลาดค่ะถึงแม้จะไม่ปริญญาโทก็ปริญญาตรีค่ะ
กำลัง
เออตรีไหนคะ
เออ
ปริญญาตรีการตลาดค่ะ
การตลาดหรือปากตลาดคะ
เออ
การตลาดค่ะ
โอ๊ย โอ๊ยที่นั่งอยู่ตรงนี้นี่การตลาดกันหมดเลยนะ
จบตรีจบโทไม่เกี่ยวค่ะคุณขาอยู่ที่สามัญสำนึกค่ะ
เออ นี่ไง
อ๋
เออ
เออ คุณจ๊อบเขา
อ
กินข้าวเหมือนกันไหมคะ
กำลังจะ
ตรีกับโทกินข้าวเหมือนกันไหมคะ
ดิฉันกินไข่ปลาคาเวียร์ค่ะข้าวดิ
โอ้ กินไข่ปลาคาเวียร์
อย่าเวียนหัวชะนีอย่าเวียนหัวชะนีมีอะไรจะพูดพูดเลย
เออ
ฉันเบื่อฉันไม่
กดไฟสิคะคุณจ๋าคุณกดไฟสิคะ
ไม่ดิฉันก็มึนไง
เอาเหรอ
เอออ่ะคุณแพตตี้คุณจะพูดอะไร
คือฉันไม่ฉันเบื่อคุณไตรรงค์อะค่ะสร้างภาพแต่ฉันไม่
ทำไมคะ
ฉัน
เอาคุณไป
ฉันเห็นด้วยกับคุณแพตตี้
พระเอกเรื่องนางฟ้าที่สร้างภาพเก่ง
เออ
ฉันเห็นด้วยดูโอ้สร้างภาพเสร็จจากรายการ
นะคะ
ไม่ปะ
นี้ฉันอู้ละลิละลิกรีบไป
แล้วบอกว่าจะพูดถึงนักศึกษา
เออ
อ่ะพูดต่อเลยนักศึกษาค่ะ
ค่ะ อ่ะพูดต่อนักศึกษา
เออ
ให้อีกนิดนึงเขาบอกหมดเวลาแล้วให้คุณโอกาสคุณสุดท้ายแล้ว
ฮะ เอ้า
สติสติ
ไม่ใช่คือผมกำลังคิดว่าอ้าวเบื่อผมทำไมให้ผมพูดล่ะ
อ่ะ
ทำไมคุณไม่พูดกับคุณแพตตี้กับคุณทอฟฟี่
โอ้ตายตายตาย
อ่ะงั้น โอเคงั้นคุณเดี๋ยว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 
คือจะให้ผมมาพูดในบอกว่าเอาเยาวชนครับ
พอปิด
อย่าทำในสิ่งที่ดีมันก็ไม่ได้ถูกปะล่ะ
ปิดไฟแล้วปิดไฟแล้วโอกาสของคุณหมดแล้วค่ะ
ครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าเราจะให้โอกาสให้กับคุณจ๊อบอีกทีหนึ่ง
ครับผม
คุณต้องไปสลัดภาพของคุณออกนะคะแล้วคุณกลับมา
ทำไมผมต้องสลัดภาพในเมื่อผมห่วงเยาวชนน่ะ
เออถูกต้องเอ๊ะ
ผมผิดตรงไหนอ่ะ คือผมห่วงเยาวชนผมผิดเหรอครับ
อ่ะ เอา
รายการนี้เฟก
อะไรล่ะเอ้า
รายการนี้เฟก
เดี๋ยวเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมา Pa Cha Da กันต่อนะ
มันเฟกตั้งแต่หน้าคุณแล้วครับคุณทอฟฟี่
อ้ายพอแล้วเบรกก่อนเบรกเบรกพอพอไปเลยไปเลย
ทุกคนสร้างภาพ